เริ่มเล่น Calisthenics นะครับใช้งบศูนย์บาท เพื่อนๆอ่านชื่อคลิปแล้วก็คลิกเข้ามาไม่ผิดคลิปแน่ๆนะครับก็ใครหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักกีฬา Calisthenics เนอะเคยเห็นแต่แบบในช่องทางโซเชียลต่างๆเวลาที่นักกีฬาเขาเล่นกันมีการโหนบาร์เวียงตัวท่วงท่าที่สวยงามนะครับซึ่งการ train หรือว่าการเล่นแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาฝึกเยอะมากๆนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะจนบางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวนิดนึงนะแบบเอออาจจะแบบไม่ได้เริ่มสักทีพอรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีพื้นฐานที่เพื่อนๆสามารถเริ่มได้เลยนะนี่เป็นเหตุผลที่ต้นทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพราะว่าต้นจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเล่น Calisthenics นะครับที่เป็นพื้นฐานนะครับที่สำคัญและก็มือใหม่สามารถเริ่มเล่นได้เลยแถมยังใช้งบนะครับศูนย์บาทอีกด้วยนะรับรองว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วเนี่ยจะเริ่มสตาร์ทนะครับหรือว่าฝึกฝนแล้วก็เปลี่ยนแปลงหุ่นได้อย่างแน่นอนครับเริ่มกันที่กลุ่มวอร์มอัพกันก่อนเลยนะครับโดยจากคลิปปีที่แล้วหรือว่าคลิปที่ต้นเคยทำมาเนี่ยการวอร์มอัพจะมีการใช้ยางยืดนะครับในการวอร์มนิดนึงเนาะแต่คลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเริ่มแบบไม่ใช้อุปกรณ์ได้เลยนะครับซึ่งการวอร์มในคลิปนี้เนี่ยที่ไม่ใช้อุปกรณ์เนี่ยเราจะเรียกว่า CARs นะครับหรือว่า Control นะ Articular Rotation นะเป็นการฝึกการเคลื่อนตัวนะจอยต่างๆในร่างกายให้ครบองศาแล้วก็ครบระยะในการเคลื่อนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการวอร์มอัพร่างกายเพิ่มนะครับตัวอุณหภูมิได้ดีมากๆเลยนะก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าเซตออกกำลังกายหลักกันครับเริ่มที่ wrist cal นะครับให้เราเนี่ยจับ forearm ของเราไว้จากนั้นหมุนข้อมือและให้ forearm เนี่ยอยู่ที่เดิมตลอดเวลาที่ทำท่าทำช้าๆ สี่ถึงห้า ครั้งต่อ หนึ่ง ทิศทาง โดยการหมุนแบบนี้เนี่ยฝึกทั้งทิศทาง flexion นะครับ extension deviation แล้วก็เอาหน้านะครับแต่เพื่อไม่ให้ซับซ้อนนะครับแล้วก็ไม่งงเนอะเอาเป็นว่าให้มันครบมุมก็แล้วกันนะครับจากนั้นให้เริ่มเปิดนิ้วมือนะหันขึ้นเพดานนะครับแล้วก็หุบลงไปบริเวณพื้นดินนะครับอีก สี่ถึงห้า ครั้งต่อ หนึ่ง ทิศทางเหมือนกันเลยนะครับขยับมาที่ elbow CARs นะครับกลุ่มข้อศอกท่านี้ก็จะมีความคล้ายกับ bicep curl ของเรานะครับหันหน้ามือแล้วก็ทำท่าเลียนแบบ bicep curl พับศอกขึ้นสุดระยะแล้วหมุนเป็นคว่ำมือนะปล่อยลงช้าๆระหว่างที่ทำท่าเนี่ยสามารถเกร็งท้องและแกนกลางพร้อมกันไปด้วยจำลองการเกร็งต้านเพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายได้ตลอดเวลาเลยนะครับสามารถทำ ห้าถึงแปด ชุดก็ได้นะครับสำหรับท่านี้ต่อมาในช่วงแขนแล้วก็หัวไหล่นะครับ shoulder CARs ยืนตรงเกร็งลำตัวนะครับแขนวางหน้าข้างลำตัวจากนั้นเนี่ยหันสันมือเนี่ยขึ้นหนึ่งข้างนะวาดแขนของเราขึ้นไปเหนือหัวนะครับในขณะที่ทำเนี่ยก็อย่าลืมกดไหล่ของเราลงตลอดเวลานะครับสามารถวาดขึ้นไปจนสุดระยะเลยจากนั้นเนี่ยหมุนหัวไหล่นะครับหันหน้ามือออกพร้อมกับชูไหล่ขึ้นให้สุดและหมุนเป็นวงกลมนะไปทางด้านท้ายตัวช้าๆเมื่อครบเนี่ยก็หมุนกลับมาในทิศทางเดิมได้เลยนะครับระยะการหมุนเนี่ยไม่ควรนะฝืนจนเกินไปหรือว่ามีอาการบาดเจ็บระหว่างที่ทำท่านะครับหากรู้สึกตึงเกินไปก็สามารถหยุดระยะการชูหรือว่าการดันได้เลยแล้วก็สามารถเปลี่ยนทิศทางการหมุนไปได้เลยนะครับทำข้างละ สามถึงสี่ ครั้งช้าๆช่วยอุ่นร่างกายแล้วก็หัวไหล่ของเราได้ดีมากๆต่อมาจะเป็นการวอร์มนะครับในกลุ่มของสะบักนะซึ่งเป็นกลุ่มกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อที่มีความสำคัญมากๆทั้งการเล่นแบบ push นะครับแล้วก็แบบ pull เลยนะครับโดยต้นจะมีให้เลือกเล่นแบบสองแบบด้วยกัน Standing scapular CARs ชูแขนขึ้นไปทางด้านหน้าลำตัวจากนั้นล็อกแขนตรงนะครับตลอดเวลาแล้วก็โฟกัสแค่กลุ่มสะบักด้านหลังของเรา pattern การเคลื่อนตัวจะเป็นดังนี้นะครับเราเนี่ยจะกดไหล่ลงนะครับบีบสะบักไปทางด้านหลัง เคลื่อนสะบักชูไหล่ขึ้น และดันออกไปทางด้านหน้าลำตัว แบบนี้เนี่ยนับ หนึ่ง ครั้งนะโดยทำได้ตั้งแต่ สามถึงห้า ชุดช้าๆ ต่อ หนึ่ง ทิศทาง พอครบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมการหมุนนะในด้านตรงกันข้ามด้วยนะครับ อีกตัวเลือกหนึ่งนะหากเพื่อนๆทำแบบนี้คล่องแล้วสามารถทำแบบ High Plank Scapular CARs ได้นะครับก็จะมีความยากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับครับ ต่อมากลุ่มกระดูกสันหลังนะที่ทำได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยนะแนะนำ Cat and Cow Segmentation นะครับชันเข่านะครับเท้าแขนลงกับพื้นแบบนี้จากนั้นแอนหลังนะครับเชิดคอขึ้น ทีนี้เนี่ยเราจะฝึกการเคลื่อนนะครับของแนวกระดูกสันหลังเป็นจุดๆแยกกันนะครับเริ่มจากคอของเราก่อนเลยนะด้วยการหันลงนะครับแล้วก็ดันสะบักเปิดขึ้นให้สุด จากนั้นมาที่กระดูกสันหลังแล้วก็หลังล่างตามลำดับนะครับขากลับเนี่ยให้เริ่มจากหลังล่างแอนก่อนนะแล้วก็ตามด้วยกระดูกสันหลังเป็นตัว S ไปเรื่อยๆ จนถึงช่วงคอแบบนี้นะครับนับ หนึ่ง ครั้งทำ สี่ถึงห้า รอบ จะช่วยให้คลายกระดูกสันหลังแล้วก็หลังล่างได้ดีมากๆ ใครที่แยกประสาทตรงนี้ไม่ได้จริงๆเนี่ยต้นแนะนำให้ทำ Cat and Cow ปกติได้เลยนะครับ กลุ่มต่อมาจะเป็นช่วง lower body กันบ้างนะครับ เริ่มที่สะโพกซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับการเล่น Legs Day นะครับ หรือแม้กระทั่งการเดินหรือว่าวิ่งในชีวิตประจำวัน Hips CARs เราจะเซตท่าเหมือนท่า Cat and Cow เลยนะครับ แต่เปลี่ยนการเคลื่อนตัวเนี่ยมาที่ต้นขาของเราแทน เริ่มจากการเปิดเข่าออกทางด้านข้างนะครับ เมื่อสุดระยะเนี่ยก็หมุนข้อต่อสะโพกนะครับ แล้วก็เชิดปลายเท้าของเราขึ้น จากนั้นก็วาดไปทางด้านท้ายตัวและวางลง แล้ววนย้อนกลับไปในทิศทางเริ่มต้นนะครับ ซึ่งข้อควรระวังในการทำท่าก็คือหลังล่างของเราควรอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ไม่แอนนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ให้ทำ ห้าถึงแปด ครั้งต่อ หนึ่ง ข้าง จะช่วยวอร์มแล้วก็เพิ่มระยะสะโพกของเราได้ดีมากๆ ท่าที่สองนะครับ Cossack Warm Up นะครับ วางขากว้าง จากนั้นใช้มือซับน้ำหนักตัวนะพร้อมกับทำท่า side lunge ไปทางด้านข้าง ช่วยวอร์มกลุ่มต้นขาด้านหลังไปพร้อมๆ กับกล้ามเนื้อเชิงกรานนะครับ ซ้ายขวานับ หนึ่ง ครั้งนะครับทำประมาณ แปดถึงสิบ ครั้งได้เลยนะครับ นอกจากท่าข้างต้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่มกลุ่มวอร์มอัพอื่นๆก็ได้นะ ยกตัวอย่างเช่น lunge pump นะที่เพิ่มระยะนะการฉีกขาในท่า lunge นะก่อนที่เราจะไปเล่นท่า lunge ในเซตหลักของเรานะครับหรือว่าจะเป็น ankle CARs นะครับคือการหมุนนะจอยตัวข้อเท้าของเรานะลักษณะการฝึกเนี่ยก็จะคล้ายๆกับข้อมือเลยนะก็ช่วยให้ข้อเท้าของเราเนี่ยหมุนนะได้ครบองศามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมากลุ่ม Mobility Training นะหรือพูดง่ายๆ ก็คือเราจะค่อยๆ ใส่น้ำหนักนะครับหรือว่าโหลดเข้าไปให้กล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อของเราอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเข้าเซตออกกำลังกายหลักครับ กลุ่มสะบักไหล่หลังนับและระยะยืดหัวไหล่ในต้นแนะนำเป็นท่า swimming hover นะครับนอนคว่ำลงกับพื้นนับมือประสานไว้ที่ท้ายทอย จากนั้นเนี่ยพับศอกขึ้นนะเปิดหน้ามือและวาดพร้อมกับหมุนหัวไหล่ไปในทางท้ายตัว และมาซ้อนที่หลังล่างนะครับ จากนั้นหมุนกลับไปในทิศทางเดิม ในขณะที่ทำเนี่ยพยายามเปิดช่วงไหล่ของเราขึ้นนะครับ เท่าที่จะทำไหว และต้องไม่มีอาการบาดเจ็บระหว่างที่ทำท่าด้วยนะครับ ทำ สี่ถึงห้า ครั้งนับต่อ หนึ่ง เซต ต่อมากลุ่มไหล่หน้านะหลังแขนอย่าง High Plank Downward Dog ตั้งท่า High Plank นะ จากนั้นเนี่ยทำมือหนึ่งข้างเนี่ยไปแตะปลายเท้าฝั่งตรงกันข้าม เปิดไหล่อีกฝั่งหนึ่งให้สุด จากนั้นเนี่ยกลับมาในท่าเตรียม และสลับข้างแบบนี้ไปเรื่อยๆ สามารถทำได้ตั้งแต่ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตได้เลยนะครับ กลุ่มท้องและแกนกลางนะครับแนะนำเป็น dead bug นะครับนอนหงายลงกับพื้นชันเข่าขึ้นและมือชูขึ้นไปทางเพดาน วาดมือและเท้าฝั่งตรงกันข้ามนะครับยืดออกนะครับเกร็งท้องและกดหลังล่างติดพื้นตลอดเวลา ไม่ปล่อยให้หลังล่างยกขึ้นมาแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยกลับมาในท่าเตรียม และสลับข้างทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ท่านี้สามารถจับเวลาฝึกได้ตั้งแต่ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีเลยนะครับ ช่วยเพิ่ม load ให้กับท้องของเราก่อนเล่นท่าจริงได้ดีมากๆ กลุ่มขานะครับหรือว่า lower body เนี่ยพลาดท่านี้ไม่ได้จริงๆ ก็คือ Matrix Lunge เป็นการผสมท่า lunge นับ สี่ ท่าเข้าด้วยกันต่อ หนึ่ง รอบนะครับนั่นก็คือ forward lunge cross back squat นะครับ reverse lunge แล้วก็ cross squat นะครับเข้าด้วยกันนับ หนึ่ง ครั้งทำ สี่ถึงห้า ครั้งต่อ หนึ่ง ข้างนะครับจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับกลุ่มกล้ามเนื้อขา แล้วก็การทรงตัวในแบบต่างๆ ได้ดีมากๆ การเลือกท่า warm up แล้วก็ Mobility นะเพื่อนๆสามารถฝึกได้แล้วก็เลือกตามกลุ่มกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อที่ใช้ฝึกในวันนั้นๆได้เลยนะ ยกตัวอย่างเช่น Push Day เนี่ยก็ให้วอร์มกลุ่มข้อมือ ศอก หัวไหล่สะบัก และแกนกลาง หรือ Pull Day เนี่ยก็วอร์มข้อต่อช่วงบนเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนวันไหนที่เล่นหน้าท้องแล้วก็ขาเนี่ยก็ให้วอร์มกลุ่มที่เป็นตัวสะโพก ข้อเท้า แล้วก็แกนกลางลำตัวโดยรวม จัดได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยพอเราวอร์มอัพนะเราก็ฝึก Mobility เสร็จแล้วเนี่ยร่างกายเราจะมีความอุ่นนะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะกล้ามเนื้อก็จะมี flexibility ความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างพร้อมแล้วนะใน session ต่อไปนะก็คือตัว strength นะครับแล้วก็ stabilize นะครับความแข็งแรงความทนทานของกล้ามเนื้อนะครับและก็ยังคงคอนเซปต์เดิมอย่างแน่นอนก็คือใช้งบศูนย์บาทนะครับแบบ body weight เพียวๆเลยครับ เริ่มที่กลุ่ม Pull Day กันก่อนเลยนะครับกล้ามเนื้อมีค่อนข้างหลายมัด แล้วก็เป็นมัดที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับร่างกายเรานะครับมาโซนแรกนะแบบเล่นที่พื้นกันก่อนนั่นก็คือตระกูล prone นะโดยจะมีลักษณะของท่าก็คือการนอนคว่ำลงกับพื้นนะครับเก็บคางแล้วก็ศีรษะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับจากนั้นชูแขนขึ้นในรูปแบบต่างๆ เพื่อฝึกกล้ามเนื้อช่วงหลังนะครับโดยสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่น Y prone raise ที่ฝึกหลังกลางส่วนล่างเป็นพิเศษ W raise ที่ฝึกหลังด้านบนแล้วก็บ่าโดยรวม T raise นะครับที่ฝึกกลุ่มไหล่หลังของเรา โดยสามารถฝึกได้ตั้งแต่ แปดถึงสิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซตนะครับ ฝึก สามถึงสี่ เซตต่อท่าได้เลยนะครับ มาที่กลุ่มหงายกันบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น back widow โดยการทิ่มศอกลงกับพื้น จากนั้นเปิดช่วงอกของเราขึ้นด้านบนนะครับ บีบสะบัก กลุ่มหลังของเราก็จะทำงานได้ดีมากๆ แม้ไม่มีอุปกรณ์ครับ การเพิ่มความยากของท่าเนี่ยสามารถหาเก้าอี้มารองที่ศอกแล้วก็ดันขึ้นนะครับ น้ำหนักที่ถ่ายลงก็จะเยอะมากขึ้นตามไปด้วย สามารถฝึกได้ตั้งแต่ แปดถึงสิบห้า ครั้งนับ สามถึงสี่ เซตนะครับ แล้วแต่ความทนทานแล้วก็ความสามารถของผู้เล่นได้เลยนะครับ หรืออีกท่าหนึ่งที่แนะนำก็คือ reverse plank hold นะคือการทำท่า plank แบบกลับด้าน ซึ่งข้อดีของท่านี้ก็คือช่วยเปิดไหล่หน้าของเรานะครับแล้วก็ปรับบุคลิกภาพได้ดีมากๆ ฝึกไหล่หลังไปในตัวได้อีกด้วยนะครับ โดยท่าประเภทเกร็งค้างแบบนี้เนี่ยให้ฝึกนะเป็นวินาทีแทนนะ เช่น สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาทีต่อ หนึ่ง เซตนะครับ สามารถฝึกได้ตั้งแต่ สามถึงสี่ เซตเลยนะครับ แต่หากเป็นกลุ่มกล้ามเนื้ออย่างเช่นหน้าแขนหรือว่าอะไรเงี้ยการที่เราไม่มีอุปกรณ์แบบ body weight เพียวๆเลยอาจจะฝึกยากนิดนึงนะแต่ต้นเนี่ยพยายามจะหาอุปกรณ์นะที่สามารถเล่นได้แล้วก็ยังคงคอนเซปต์งบศูนย์บาทอยู่นะครับคงหนีไม่พ้นกระเป๋าใส่เอกสารครับกับท่า bent over row นะคือการก้มตัวลงเล็กน้อยนะครับวางกระเป๋าในแนวดิ่ง จากนั้นออกแรงที่ปีกนะแทงศอกไปด้านท้ายตัวนะครับจากนั้นปล่อยลงให้สุดระยะนะครับเสริมกล้ามเนื้อปีกดีๆมากๆ และกลุ่มหน้าแขนนะครับอย่างเช่น bicep curl นะครับล็อกศอกให้คงที่นะครับจากนั้นเนี่ยดึงกระเป๋าของเราขึ้น ด้วยการออกแรงที่หน้าแขนปล่อยลงช้าๆ สามารถฝึกได้ตั้งแต่ แปดถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตนะครับ สามถึงสี่ เซตได้เลยนะครับ เท่านี้ในการฝึกกลุ่มหลังในระยะเบื้องต้นแบบใช้งบศูนย์บาทก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างครบแล้วนะครับ กลุ่ม Push Day แบบงบศูนย์บาทเนี่ยอย่างที่ใครๆหลายคนรู้กันอยู่แล้วว่ากลุ่ม Push เนี่ยค่อนข้างใช้อุปกรณ์น้อยอยู่แล้ว แล้วก็ท่าที่เล่นสามารถออกแบบได้ค่อนข้างหลากหลายอีกด้วยนะครับ กล้ามเนื้อที่ได้เนี่ยก็จะเป็นช่วงอกนะครับหลังแขนแล้วก็ไหล่โดยรวม ยกตัวอย่างอกกลางโดยรวมนะ knee push up สำหรับมือใหม่นะครับชันเข่านะครับศอกกลาง สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา จากนั้นเปิดอกบีบสะบักและดันกลับมาในท่าเตรียม เทคนิคนะหากเพื่อนๆต้องการโฟกัสอกให้ได้มากกว่าเดิมเนี่ยสามารถจำลองภาพนะครับการบีบเข้าไปในช่วงท้ายของการดัน จะช่วยให้feeling อกของเราได้ดีขึ้นมากๆ และอย่าลืมฟอร์มการเล่นนะครับหลังล่างเนี่ยต้องไม่แอ่นด้วยนะครับโดยสามารถฝึกได้ตั้งแต่ แปดถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ สามถึงสี่ เซตได้เลยนะครับส่วนใครที่เป็นมือใหม่มากๆ แล้วก็ยังคงทำท่านี้ไม่ไหวเนี่ยต้นจะแนะนำเป็น partial knee push up นะครับที่ลงแค่ครึ่งเดียวก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกในการฝึกที่ไม่เลวเลยนะครับซึ่งการต่อยอดของท่าตระกูล push up เนี่ยอาจฝึกเป็นกลุ่ม incline push up กับโซฟา push up แบบปกติกับพื้น แล้วก็ decline push up แบบขาอยู่บนเก้าอี้ ก็ช่วยเพิ่มความหนักของท่าได้ดีมากๆ แต่กล้ามเนื้อที่ใช้เนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ เช่นท่านี้เนี่ยอาจจะโดนอกล่างเป็นพิเศษ ท่านี้อาจจะโดนอกบนเป็นพิเศษ ก็แล้วแต่ฟังก์ชันการใช้งานครับ ต่อมากลุ่ม overhead ที่ใช้งานหลังแขนแล้วก็ไหล่ของเราเป็นหลักนะครับ ต้นขอแบ่งเป็น สอง แบบเนาะ ก็คือแบบมีอุปกรณ์แล้วก็แบบไม่มีอุปกรณ์ แต่ยังคงใช้งบศูนย์บาทเหมือนเดิมอย่างแน่นอน Pike push up นะครับกับการตั้งเท้าแล้วก็ลำตัวเนี่ยเป็นรูปตัว V พับศอก เก้าสิบ องศา จากนั้นดันกลับมาในท่าเตรียม โดยสามารถฝึกได้ทั้งแบบ partial rep นะครับสำหรับมือใหม่ หรือว่าจะเป็นแบบเต็ม range of motion สำหรับคนที่เซียนแล้วนะครับทำ เจ็ดถึงยี่สิบ ครั้งนับ สามถึงสี่ เซตก็แล้วแต่ความถึกแล้วก็ความทนทานกล้ามเนื้อของแต่ละคน โดยการเพิ่มความยากเนี่ยสามารถนำเท้าขึ้นที่สูงนะก็ช่วยให้ท่านี้เนี่ยยากขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเลยนะครับ ต่อมากลุ่มแบบมีอุปกรณ์และก็ฝึกได้ดีมากๆ แล้วต้นก็แนะนำเช่นกันก็คือ kneeling shoulder press โดยเราเนี่ยจะใช้กระเป๋าเหมือนเดิมเลยนะครับ ชันเข่าถือกระเป๋าในฝั่งตรงกันข้ามนะครับม้วนสะโพกเกร็งลำตัว จากนั้นเนี่ยดันกระเป๋าของเราชูขึ้นเหนือหัวให้สุด แล้วเกร็งต้านลงมาในท่าเตรียม ข้อดีของท่านี้ก็คือได้ฝึกทั้งหัวไหล่นะครับ หลังแขนแล้วก็ความคงตัวของข้อต่อหัวไหล่เรา อีกทั้งแกนกลางก็ต้องทำงานไปด้วยนะครับสะใจมากๆ รับรองท่านี้ สามารถฝึกได้ตั้งแต่ เจ็ดถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ สามถึงสี่ เซตเหมือนกันเลยนะครับ ต่อมากลุ่มไหล่ข้างนะมี สอง แบบเช่นเดียวกันสำหรับใครที่ไม่มีกระเป๋านะ ยกตัวอย่างท่า Side Plank Press นะครับ เดิมทีท่านี้จะเป็นท่าเล่นแกนกลางด้านข้างเนาะแต่เพื่อนๆสามารถปรับแต่งมาเล่นแบบไหล่ข้างได้นะครับด้วยการโฟกัสการยกตัวขึ้นนะครับด้วยไหล่ข้างของเรานั่นเอง สามารถฝึกได้ทั้งแบบนี้สำหรับมือใหม่แล้วก็แบบเต็มฟอร์มสำหรับคนเซียนแล้วนะครับ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อข้างนะครับ สามถึงสี่ เซต ส่วนสำหรับคนที่มีกระเป๋านะครับสามารถปรับแต่งเป็นสาย weight อย่าง lateral raise ก็ทรมานไม่แพ้กันนะครับ งอศอกเล็กน้อยยกกระเป๋าของเราขึ้น ออกแรงจากไหล่ข้างของเรานะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนมุมมาเล่นไหล่หน้าก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ กลุ่มต่อไปนะกลุ่ม Legs Day ที่ใช้งบน้อยอยู่แล้วนะสามารถเล่นได้แบบศูนย์บาทแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ต้นไม่อยากให้เพื่อนๆ skip เพราะนะใช้พลังงานเยอะนะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อขนาดใหญ่มากๆนะในร่างกาย แล้วก็ทำให้เพื่อนๆ lean เห็นซิกแพคได้เร็วยิ่งขึ้นอีกด้วย ต้นขอแบ่งท่าการเล่นเป็นตามกลุ่มกล้ามเนื้อทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับให้เข้าใจตามกันง่ายๆ ดังนี้นะครับ นั่นก็คือหน้าขาหลังขา ต้นขาด้านข้างกับก้น แล้วก็น่องนั่นเอง กลุ่มหน้าขาของเราเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม squat นะครับแล้วก็ lunge ที่ต้องบอกได้เลยว่าเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับเรียงตามลำดับความยากนะอย่างเช่น normal squat eccentric squat jump squat และ pistol squat โดยจังหวะหรือว่าน้ำหนักที่กล้ามเนื้อใช้นะก็จะส่งผลต่อความยากของท่าตามลำดับด้วยนะครับ กลุ่มต้นขาด้านหลังนะอย่างเช่น glute bridge Romanian deadlift reverse plank hamstring curl โดยท่าที่ต้นไฮไลท์ให้เลยเนี่ยคือ reverse plank hamstring curl ที่มี movement การใช้งานของกล้ามเนื้อได้ดีมากๆ และยังสามารถต่อยอดความยากเป็น one leg ได้อีกด้วยนะครับ กลุ่มต้นขาด้านข้างและก้นเนี่ยขอยกตัวอย่างไว้ สอง ท่านะครับ ท่าแรก kneeling side plank leg lift โดยการยกลำตัวของเราขึ้น ด้วยแรงจากต้นขาแล้วก็ก้นของเรา และกลับมาในท่าเตรียมแบบนี้นะ เป็นอีกท่าหนึ่งที่ทรมานมากๆ หรือจะเป็น Cossack squat ที่ช่วยเสริมต้นขาด้านในแล้วก็ก้นนะครับรวมถึง Mobility ของข้อเท้าเสริมเข้าไปด้วยนะครับ กลุ่มน่องสามารถใช้ท่า basic อย่าง calf raise ด้วยการยกส้นเท้าของเราขึ้น แล้วก็เกร็งค้าง หนึ่งถึงสอง วินาที เพื่อเพิ่มการใช้งานของกล้ามเนื้อ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถเพิ่มความยากเป็นขาเดียวก็ได้ ก็ช่วยให้น่องของเราเนี่ยสวยงามได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ กลุ่มขาจริงๆแล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่เยอะกว่านี้ค่อนข้างมากเลยนะแต่เพื่อให้เพื่อนๆทำตามได้ง่ายเนี่ยท่าเหล่านี้ก็เหมาะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองในปีนี้แล้วใช้งบแค่ศูนย์บาทเริ่มได้แบบดีมากๆแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายนะ abs หรือว่าหน้าท้องของเราเนี่ยการเล่นท้องกับพื้นหรือว่าเสื่อสักหนึ่งผืนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆแล้วนะครับแล้วก็ยังคงฝึกท่าได้หลากหลายมากขึ้นอีกด้วยนะครับแล้วก็คอนเซปต์การเล่นหน้าท้องเนี่ยต้นจะจำแนกออกเป็นสองแบบด้วยกันนั่นก็คือท่าแบบคว่ำนะครับแล้วก็แบบหงายนะเหตุผลก็เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถจัดตารางแบบมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่โอเวอร์จนเกินไปเช่นนะครับหากเพื่อนๆเลือกท่าแบบคว่ำซ้อนกันเนาะกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้เนี่ยก็จะค่อนข้างซับซ้อนนะครับแล้วก็หมดแรงได้ไวอาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่นะครับดังนั้นการสลับการเล่นท่าระหว่างนอนและหงายเนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆสามารถออกกำลังกายได้ทนทานแล้วก็กลุ่มกล้ามเนื้อเนี่ยก็ครบมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ยกตัวอย่างท่าการเล่น abs แบบหงายนะจะมีดังต่อไปนี้ครับ ส่วนท่าแบบคว่ำนะขอยกตัวอย่างประมาณนี้ครับ ซึ่งข้อควรระวังสำหรับการเล่นหน้าท้องนะก็คือหลังล่างของเราเนี่ยควรเป็นแนวระนาบนะครับหากเล่นแบบหงายเนี่ยหลังล่างก็จะต้องติดพื้นตลอดเวลาที่เล่นและหากเล่นแบบคว่ำเนี่ยหลังล่างก็ไม่ควรเว้าเป็นแอ่งแบบนี้นะครับส่วนจำนวนครั้งนับในการฝึกของท้องเนี่ยจากจำนวนครั้งเนี่ยต้นอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เป็นเวลาเป็น time under tension มากกว่านะครับเหตุผลก็เพราะว่านะครับกลุ่มท่าเล่นท้องเนี่ยส่วนใหญ่บางทีจะเป็นท่าเกร็งค้างหรือว่าบางทีก็เป็นการเคลื่อน movement ที่ค่อนข้างเร็วนะดังนั้นเนี่ยการใช้เวลาเนี่ยทำให้เราสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อในการเล่นได้ดีนะแล้วเราก็ไม่ต้องพะวงกับการนับจำนวนครั้งด้วยนะครับก็เหมือนแบบว่าเรารอเวลาอย่างเดียวเลยนะกดเวลาไปแล้วก็เล่นโฟกัสอย่างเดียวพอครบเวลาก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเล่นในเซตนั้นๆนั่นเองนะและหลังจากนี้นะพอเราเล่นนะครับกล้ามเนื้อกลุ่มที่เป็นตัวความแข็งแรงแล้วเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือการยืดกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับซึ่งการยืดกล้ามเนื้อในคลิปก่อนๆเนี่ยก็ยังต้องใช้แบนด์ใช้อุปกรณ์บ้างเหมือนเดิมแต่ในคลิปนี้นะเดี๋ยวต้นจะทำให้นะแบบคอนเซปต์ไม่ใช้เงินสักบาทนะเดี๋ยวพาไปยืดกล้ามเนื้อกัน ทีนี้เพื่อนๆจะมีข้อมูลในหัวเยอะแยะมากมายเลยนะ อย่างที่ต้นบอกไปท่านู้นท่านี้นะ แล้วก็งงว่าเราจะจัดอย่างไรให้มันเป็นโปรแกรมในการเล่นใน หนึ่ง วันนะ ดังนั้นเนี่ยการแบ่ง session การฝึกเนี่ยจะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ session ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการวอร์มอัพด้วยท่าตระกูล CARs นะครับอย่างที่ต้นบอกไปเนาะเพื่อขยายระยะของข้อต่อนะครับแล้วก็ให้ครบองศามากยิ่งขึ้น ความเข้มข้นจะค่อนข้างน้อยนะ จากนั้นจะตามด้วย session ที่ สอง ก็คือ Mobility Exercise ที่เพิ่มน้ำหนักเข้าไปในระดับปานกลางเพื่อให้ข้อต่อที่เราขยายเนี่ยได้ถูกกระตุ้นนะครับแล้วก็ทำงานประสานกับกล้ามเนื้อ และต่อด้วย session ที่ สาม Strength บวก Stabilize นะครับกลุ่มท่าออกกำลังกายหลักของเรานะครับโดยเพื่อนๆเนี่ยอาจเลือกตามกลุ่มกล้ามเนื้อหรือว่า Movement ที่ต้นอธิบายเอาไว้ อาจเลือกมา ห้าถึงเจ็ด ท่านะครับก็แล้วแต่ความทนทานของกล้ามเนื้อ และปิดจบด้วยการยืดกล้ามเนื้อที่ใช้งานในวันนั้นๆครับต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะตัวอย่างการจัดโปรแกรมในวันอื่นๆกันดูนะครับ ส่วนตารางการออกกำลังกายใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยอันนี้แล้วแต่บุคคลจริงๆนะครับว่าเราว่างกี่วันนะยกตัวอย่างไว้ สอง กรณีแบบนี้ครับ แบบแรกเนี่ยให้คนที่ว่างประมาณ สี่ วันต่อสัปดาห์นะอาจเล่น Push Day Legs บวก Abs Day Pull Day Cardio Day ส่วนวันที่เหลือก็สามารถพักนับหรือว่าจะยืดกล้ามเนื้อเพิ่มเติมก็ได้ แบบที่ สองสำหรับคนที่ว่าง ห้า วันต่อสัปดาห์อาจจะจัดตารางแบบนี้ครับ Push Day Abs Day Pull Day Legs Day Rest Day Cardio บวก Stretch Day และก็ Rest Day ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ไม่เลวเลยนะครับ ส่วนการเลือก cycle เนี่ยจะเลือกแบบไหนเนี่ยอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะบางทีเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเออพยายามขยายเพดานเพิ่มความเข้มข้นให้มันสูงที่สุดเพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือการทำตาม cycle ที่เพื่อนๆตั้งไว้เนี่ยให้ได้ตลอดทั้งปีนั่นเองสมมุติว่าเรามีระยะเวลาการ ว่างนะครับในแต่ละสัปดาห์อาจจะแบบสี่วันก็ไม่จำเป็นต้องดันเพดานไปห้าวันหกวันนะอาจจะอยู่สี่วันแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะถ้าครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพให้เราได้ดีกว่าเราทำ หกวันแต่ทำได้ไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับส่วนอาหารการกินนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่เลยสำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับแล้วก็ต้นอยากให้เพื่อนๆลืมเรื่อง บี เอ็ม อาร์ ลืมเรื่อง ที ดี อี อี นู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับใครหลายคนฟังอาจจะรู้สึกว่าต่อต้านนิดนึงแบบเฮ้ยเรามาฟิตหุ่นเราจะไม่ฟังเรื่องแบบ พลังงาน in out หรือว่าอะไรอย่างงี้ได้ไงนะครับในในแง่ของมือใหม่เนี่ยต้นรู้สึกว่าการที่เราไปนั่งคำนวณ ที ดี อี หรือว่า บี เอ็ม อาร์ เนี่ยบางทีมันมันยากมากๆนะที่ตัวเลขมันจะออกมาเป๊ะนะครับแล้วก็เวลาหุ่นเรามันไม่เป็นตามที่เราคิดเนี่ยเราก็จะงงว่าอ้าวก็วัด ที ดี อี มาแล้วทำไมเราทำตามนี้แล้วมันไม่ได้ผลหรือว่าอะไรอย่างงี้นะดังนั้นเนี่ย step ง่ายที่สุดเลยแล้วก็ต้องรู้สึกว่าเป็นปัญหากับใครหลายคนก็คือ อย่ากินน้อยเกินไปนะบางคนเนี่ยกินหนึ่งมื้อบางคนกินสองมื้อนะบางคนทักเข้ามาถามต้นต้นเจอแบบนี้เยอะมากพยายามนะกินนะสำหรับผู้ชายนะอยากให้ได้ สามถึงสี่ มื้อนะครับแล้วก็พลังงานเนี่ยมันจะค่อนข้างเพียงพอสำหรับการออกกำลังกายแล้วก็การดำรงชีวิตนั่นเองส่วนผู้หญิงก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสักสามมื้อนะไม่ต่ำกว่านี้นะครับสามมื้อ สำคัญมากๆนะผู้ชายสี่มื้อผู้หญิงสามมื้อแล้วก็ step แค่นี้แหละจะทำให้พลังงานเพียงพอนะครับแล้วก็ระบบเผาผลาญไม่ drop อย่างแน่นอนนะครับส่วนอาหารในหนึ่งจานเนี่ยอาหารหลักของเราเนี่ยพยายามมองหาโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับที่ไม่ทอดแล้วก็ติดมันน้อยๆเนี่ยอยู่ในสัดส่วนประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และไขมันนะที่อยู่ในไข่หรือว่าน้ำมันที่เราทำอาหารเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอาจมีผลไม้บ้างนะครับในมื้อย่อยเพื่อช่วยในเรื่องของการเสริมวิตามินแล้วก็กากใยอาหารนะครับและนี่นะก็เป็น Calisthenics นะ Beginner Guide แบบงบศูนย์บาทในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ต้นตั้งใจคิดมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นท่าที่เล่นตามได้ง่ายแล้วก็แบบไม่ใช้อุปกรณ์แถมนะยังใช้เวลาไม่ได้เยอะมากอีกด้วยต้นคิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะทำให้ใครหลายคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็มาลองเริ่มเล่น Calisthenics นะครับเข้าถึงมัน ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ขอขายของนะท้ายคลิปนิดนึงเนาะก็สำหรับใครที่ รู้สึกว่าเนี่ยโปรแกรมที่ต้นพูดไปหรือว่าอะไรเงี้ยอยากที่แบบจะต่อยอดนะครับหรือว่าขี้เกียจคิดโปรแกรมเองหรือว่าอะไรเงี้ยก็สำหรับวันจันทร์นะครับที่จะถึงนี้เนี่ยต้นทำเป็น สิบสี่ day challenge นะในตัว TLLK Membership ที่เอ่อเป็นคลิป follow along เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในตัวเซตสิบสี่ วันเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยออกกำลังกายนะเป็นเซตที่ลักษณะท่าออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีความคล้ายกับในคลิปนี้แล้วก็จะมีแตกต่างด้วยนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ตลอดทั้งโปรแกรมเนี่ย resistance band สีเหลืองแค่หนึ่งเส้นนะเพียงเพื่อนๆสมัคร Membership เข้ามานะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆจะได้รับ resistance band สีเหลืองหนึ่งเส้นในราคาหนึ่งร้อย เก้าสิบ บาท เท่ากับเพื่อนๆกำไร เก้าสิบ บาท แล้วก็ยังมีคลิปออกกำลังกายดูอีกด้วยต้นรู้สึกว่าอันนี้เป็นอะไรที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครที่แบบรู้สึกอยากท้าทายตัวเองอยากทำอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากลงทุนแบบสูงมากนะครับอยากดูความต่อเนื่องของตัวเองต้นคิดว่า challenge นี้ค่อนข้างเหมาะกับทุกคนมากๆเลยนะครับก็ถ้าอยากได้รายละเอียดก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับหรือว่าจะทักไปถามไลน์แอดตัวเล็กเล่นกล้ามก็ได้เช่นเดียวกันนะก็หวังว่าอ่ะคลิปนี้นะจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะครับทั้งสายฟรีนะสายที่แบบว่าอยากจัดโปรแกรมเองหรือว่าอยากแบบเข้ามาใน Membership ก็แล้วแต่นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะแล้วก็กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้ช่อง TLK ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะสำหรับคลิปต่อๆไปเลยนะทุกวันเสาร์เวลา ห้าโมงเย็นนะครับวันนี้ต้นต่อไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ